เคครับทุกคนนะครับมาแล้ว เป็นยี่สกนะ ตัวนี้น่าจะมี8กิโลนะครับทุกคน มีแน่นอนประมาณ8โลนะ ใหญ่ทุกคน นะครับนี่เลย วันนี้เลยนี่เลยนี่เลยหัวเหยื่อ นะครับหัวเหยื่อ1ต่อ1หัวเหยื่อตกปลาเหม็นบูดนะครับผสมลำ1ต่อ1กิโลนะที่ผมผสมให้ดูตอนเย็นนะครับทุกคนกับตัวนี้ กลิ่นผงปลาเกล็ดนะผงสีเหลืองนะครับทุกคน นะ โดนแน่นอน นะ ไม่เห็นช็อตเลย ตัวนี้อีกตัวทุกคนนะชุดนี้เป็นตัวพร้อมตกนะครับทุกคน ตัวนี้ผสมน้ำใช้ได้ทันทีเหม็นบูดป้ายเหลืองนะครับทุกคน สวยงามนะ โอเค โอเคทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาตามยี่สกห้วยแมงนะครับด้วยเหยื่อเหม็นบูดป้ายเหลืองผสมน้ำใช้ได้ทันที ตัวนี้นะเป็นตัวพร้อมตกครับทุกคนแต่วันนี้ผมไม่ใช้นะจะมาใช้ตัวนี้มาดูกัน นะครับเป็นตัวนี้เป็นหัวเหยื่อ นะครับตัวนี้ผสมลำ1ถุงต่อ1กิโลนะครับตัวนี้นะ โอเคจัดมา1 2 3 4ตัวนี้จัดมา4ถุงครับทุกคน โอเค นะลำ4โล นะครับ ก็จะเป็น เพิ่มด้วยตัวนี้เป็นกลิ่นผงปลาเกล็ดนะตัวนี้นะ เพิ่มความหอมเข้าไปนะครับทุกคนโอเคมาดูกัน นะ ตัวนี้เลยลำ4กิโลทุกคน โอเค ลำ4นะครับ 2โอเค4ต่อมาเป็นเลยลำ4หัวเหยื่อ4ถุงนะครับทุกคน โอเค หัวเหยื่อตัวนี้ก็ทางบริษัทก็ออกแบบมาให้ลูกค้านะครับทุกคนเพื่อประหยัดค่าขนส่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักเบานะครับ ก็ลูกค้ามีลำก็สามารถ รับไป1ถุงผสมต่อลำ1กิโลได้เลยนะครับทุกคน นะครับตอนนี้ผมใช้ลำ4กิโลเนาะ หัวเหยื่อก็4ถุงนะครับ โอเค สมเลย นะ ตามด้วยตัวนี้ทุกคน โอเคเป็นกลิ่นผงปลาเกล็ด นะตัวนี้นะ ใช้ได้กับ แต่งกิน ใช้แต่งกลิ่นเหยื่อตกปลานะครับเหยื่อดักกุ้ง เหยื่อดักปลานะเพื่อให้ปลา เข้ากินเหยื่อได้เร็วขึ้น และมากขึ้นนะครับทุกคนตัวนี้ใช้ได้กับเหยื่อทุกชนิดทุกแบรนด์เลยนะครับทุกคนโอเคมาลองดู ปลาเกล็ดนะครับทุกคน นะประมาณนี้ทุกคน ตัวนี้นะ นี่ โหหอมมากทุกคน หอมมากจริงๆนะจัดไป หมดถุงเลย โอเค ผสมแห้งก่อนทุกคนมา ผสมไม่แห้ง โอเคใช้ได้นะครับทุกคน ก็ตัวเบ็ดนะครับตัวเบ็ดจะเป็น11เหมือนเดิมแต่ขอบนผมจะใช้เป็นมันหมูนะตัวนี้ มันหมักเขียวนะ ปลายฝนต้นหนาวหรือเริ่มเข้าฤดูหนาวนะครับทุกคนปลาก็จะสะสมไขมันนะครับทุกคน ก็จะใช้เป็นมันหมักเขียวแต่ขอล่างก็เป็นเม็ดโฟม นะชุดนี้เลย โอเคไปดูกัน นะ ไม่ต้องผสมน้ำทั้งหมดนะครับทุกคนไล่ไปทีละชุดละชุดนะ ผสมเหยื่อทีละชุดนะครับทุกคน ผมเตรียมมา8 คันเนาะผมก็จะประมาณ ผสมให้ได้ประมาณ8 คันนะครับทุกคน โอเคมาดูกัน <coughs> โอเค ชุดแรกก็ด้านในเหนียวนะครับทุกคน นะวิธีการใช้เหยื่อเหม็นบูดให้ได้ผลดีนะครับทุกคน โอเค ก็ด้านในก้อนเล็กนะครับทุกคน เหนียวเลยนะ มันหมูฝังครับทุกคน ฝัง เม็ดโฟมฝังนะ ก็ด้านนอกพอกนะครับทุกคน กรอบๆนะด้านนอก เลือกดูส่วนที่มัน เป็นผงๆนะครับทุกคน นะ พอกด้านนอกนะครับทุกคน นะครับประมาณนี้เนาะ ตีลงไปให้ด้านนอกแตกออกนะครับทุกคน โอเคไปดูกัน